โอเคกลับมากันอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากที่วิดีโอที่แล้วนะครับ เล่นเล่นอยู่ ก็ดับไปเลยฮะ คือ ผมไม่ได้เนี่ยไม่ได้ จัดการพื้นที่นะครับ มันก็เลยพื้นที่ก็เลยเต็มฮะพอเต็มปุ๊บ ก็ต้องไป ลบ ก็คือผมไอเนี่ยผม ไม่ได้เนี่ย ยังไม่ได้ตัดต่อไงมันก็เลยเนี่ย มันก็เลยเต็มอะไออันเก่ามันก็มีพื้นที่แล้วเต็ม เล่นเลยแล้วกันเสียเวลา เลือกมาสักตัวหนึ่ง เล่นไปเลย เดี๋ยวรอบนี้เร็วรอบนี้เร็ว โอเคผมลองเล่นไปรอบหนึ่งแล้วแล้วผมเผลอกดปิดฮะคือตอนแรกผมกด ESC มั้ง พอกด ESC โปรแกรม Enter ปุ๊บ ออกเลย เริ่มเล่นใหม่เลยว่ะ เศร้าเลยลองเล่นใหม่อันนี้ไม่ใช่199นะ1961ย้อนมานิดนึง แต่อยู่ในนี่อยู่ในไฟล์เดียวกัน เหมือนเพิ่มอะไร เหมือนเขาบอกเขาเพิ่มอะไรมาบางอย่างเพิ่มมานิดนึง แต่ก็ดูไปก็น่าจะไม่ต่าง เพิ่มภารกิจแหละ อันนี้ก็ยังเป็นภาคที่เป็น2มิติอยู่ เนี่ยเลือกตัวไหนเสื้อเหลืองตอนแรกเกงเหมือนตอนนี้เกงแดง ไม่รู้นะมันโอ้ เนี่ยมันดูยากเนี่ยมุมเนี่ยปกติขับรถนี่ มุมมันแคบอะ อันนี้ผมปรับไอ้นี่แล้วนะปรับ ไอ้ ความ ปรับขนาดหน้าจอแล้วไม่งั้นมันจะบั๊ก เหมือนก่อนหน้านี้โอเคเก็บ ไปที่โทรศัพท์โซโฮ ฮาโลไปที่ปล่อยให้ โอ้อ่านไม่ทันผมลืมเนี่ยปรับให้นี่ ปรับให้ข้อความช้า ไปโอ้รถคนเร็ว คือมันเร็วมันก็ดีแหละแต่มองข้างหน้าไม่ชัด โอ้มันจับเวลาด้วยว่ะ โอ้ย จะทันได้ไงวะเนี่ย ไม่รู้เลยอยู่ไหน ยิงได้ไหมเนี่ย ยิงไม่ได้กดคลิก งานพลาดก็ทำงานใหม่ งานพลาดก็ทำงานใหม่ตายก็ทำใหม่โอ้โห คือตอนแรกมันจะโอ้ตำรวจ ผมว่า งานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วตำรวจมาอย่างเงี้ย คือภาคนี้คือเฟลปุ๊บก็คือ เฟลปุ๊บคือทำอันใหม่เลย โอ้ย ยิงผมไหม โอ้พออยู่ไกลไม่เอาปืน แบบปืนยิงเลย โอ้ยนัดเดียว โอ้โห
Mission failed.
เวนเนี่ยมันไล่แล้วมันก็ไม่เนี่ย ไล่แล้วมันก็ ไม่หยุดตามด้วย ถ้าเป็น ภาคใหม่นี่เรารู้ไงจะหนียังไง โอ้ ไป รับเวทรับเวท ยิงรับงานจริงๆ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึง เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงว่าผมได้นี่ปะ โอ้ไม่รู้นะงานมันแตกต่างจากภาคแรกไงคือดูความแตกต่างไม่ได้ครับเป็นภาคใหม่มันดูออกไง ดูออกเลยครับอันไหนภาคกิจใหม่ไหนภาคกิจเก่านี่ดูไม่ออก แต่ภาคนี้คือ ก็ยังทำออกมาได้ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้สนุกอะไรที่คิดนะ ขนาดไม่สนุกเนี่ยเล่นไป รวมในชั่วโมงนึงแหละ ตอนละครึ่งชั่วโมง ไม่ได้อ่านเลย เนี่ยพอขับเร็วเนี่ยดูดิรถมันโอ้โห แล้วมันมองหน้าไม่ค่อยเห็นด้วย คือใครเขามุมมองเงี้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวรถโผล่มาละ ว้าว ไปไปโหรถเหมือนกันเลยสามคน สามคน ไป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  แล้วก็จะ เล่นถึงภาค2แล้วก็อาจจะ หายานิดนึง เตรียมโอ้ เตรียม หลายสิ่งหลายอย่างฮะเตรียมพื้นที่เตรียมโน่นเตรียมนี่ฮะ หาเงินด้วย ช่วงนี้ขาดรายได้ ไป อันนี้ผมลองเล่นมาแล้วนะฮะแล้วกดพลาดไปกด ออกเฉยเลย โอ้ ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว คือเราต้องรู้เลยอะไรเงี้ย ดูดิ โอ้ย เฮ้ยมันไกลอย่างวะเนี่ยเวลาก็ให้โอ้โห บ้าไปเนี่ยให้เวลา ดูดิ อยู่ไหนวะน่ะ โอ้เฮ้ย
Mission failed.
เนี่ยมันก็จำแมปไม่ได้เนี่ยโอ้โหเวลาให้โคตรใจร้ายเลย มัน ตำรวจก็ไม่หยุดตามด้วย คือเอาออกจากรถปุ๊บโดนตามจบ ไม่ก็ยิงหัวดาวเดียวยังยิงแล้วอยู่ไกลฮะตัวอยู่ไกลยิงเลย โอ้ย ไม่เงา แล้วก็ ตอนแรกลองละ นัดเดียวจอด คือนัดเดียวล่วง แล้วก็ mission fail fail แบบผู้ดีอะ โอ้โหโคตรไกลเฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ loading only โอเค มาหยิบของ อ๋อ ติดตั้งระเบิดเหรอเอาแต่ว่า นี่ดูมันให้เวลาเลย นี่หนับโอ้ย คือมัน ไม่เผื่อเวลาให้เลยอะดูดิ อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
Mission failed.
โอ้โหโคตรไกลให้เวลานิดเดียว คือตอนแรกแบบ ล่วงหน้าแล้วเนี่ยล่วงหน้าแล้วยัง ไม่ทันน่ะโอ้ เซ็ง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  มันนานคือให้เวลาสัก60 วิอย่างเงี้ยโอ้โหจะดีมาก ให้อะไรเป็น20 วิ แถมมุมมองแบบเนี้ยรถมาตอนไหนก็ไม่รู้อะ มองเห็นรถในระยะ10 เมตรเนี่ย ปกติต้องเห็นเป็น100 เมตร 1,000 เมตร โอ้ยเซ็งเก็บปืนกันเก็บปืนกัน อ๋อ คาสปีดอัพ อ๋อกล่องมันไม่ได้ กล่องโอเค
We've got a RTA in North West Southwark.
เนี่ย มุมมองมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่โอเค ได้แล้ว
Oi, stop right there!
เราไม่สนใจตำรวจนะฮะ ทางตำรวจ ทางตำรวจทางตำรวจ เรา ไม่รู้ทำอะไรผิดเนี่ยโว้ย ไปยืน นี่หลบได้หลบได้ลงมาสุด ดาวไม่หายนะ ดาว โอ้ รอบนี้ไหว แล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปเยอะเลยฮะ
Proceed to a RTA in Northwest
ไม่แน่ใจว่าจะ สั้นหรือเปล่าถ้าสั้นเดี๋ยว
Southwark.
ต่อนี่ได้ GTA 2 คือวันเดียวไปเลย
There's a Hotel Romeo in West
คือเอา ช่วงเวลาที่ว่าง
Southwark. There's a Hotel Romeo in West Southwark.
Avoid getting yourself โอ้ยตำรวจ ยิง รถจะระเบิดแล้วมั้งเนี่ย ออกไปก็เจอตำรวจโอ้ย นั่นไง
Mission failed.
โอ้โหพวก เยอะพวกเยอะ ต่อย ขับอยู่ดาวขึ้น
Proceed to a ABH in North East Brixton.
ไม่รู้เลยความผิดผม ทำอะไรลงไป อยู่ดีๆก็จับ มา โอเค
There's a
แหนชนคนดาว
RTA.
ขึ้นเลย
We've got a Hotel Romeo in South Bermondsey.
แน่หนีไง มันก็ โอเคลองรอ
Proceed to a RTA in West Bermondsey.
ภารกิจ ไม่รู้ว่าระบบภาคนี้เขาทำระบบให้ดาวหายหรือเปล่า ถ้าไม่ทำก็ตามเป็นตามกรรม ที่ทำกันมา โอ้ย
We've got a RTA in
นี่ดาวหนึ่งดาวตำรวจไล่อย่างเงี้ยวะ
West Southwark.
โอ้ แล้วยิ่งหนีดาวยิ่งขึ้นด้วย ฮัลโหลของานหน่อย ไม่งานไม่เข้าอ่ะ ตำรวจจับเลย จับเลย
Your
อยู่นิก งานไม่มา จับ อ้าว เฮ้ย จบแล้ว ไม่ผ่านสักงานเนี่ย อ๋อ
Proceed to a RTA in South Southwark.
เรา เอา เนี่ยไม่มีลูกศรเนี่ย ให้ผมหาตู้หาไม่เจอเนี่ย อาจจะไปหาเจอ ขับเล่นขับเล่น เฮ้ยจบเดี๋ยว ภารกิจไม่ขึ้นอ่ะ ภารกิจไม่ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวลองตายดูว่ามันจะขึ้นปะ ปืนไม่มี ให้ตำรวจ ต่อยคนเนี่ย ต่อย ภารกิจไม่ขึ้นอ่ะ ลูกศรไม่ขึ้นอ่ะ จะรู้เนี่ยไปไหนเนี่ย รู้ได้ไงอ่ะ เอ็กซ์ตร้า ติดชีวิตมันเอ็กซ์ตร้าอะไร ลองดูดิว่าโดนยิงอีกนะตายในเอ็กซ์ตร้าอะไรเนี่ย อ๋อหรือว่าแบบตายเกิดใหม่ให้เครดิตเกิดใหม่
We've got a ABH in Central Battersea.
ตำรวจมาตำรวจมายิงผม ภารกิจไม่ขึ้นนะ
Proceed to a Hotel Romeo in. We've got a RTA in East Battersea.
ภารกิจไม่ขึ้นว่า จบดีกว่ามั้ง จบไปเล่นภาค 2 ก่อนมั้ง
There's a RTA in South West Brixton.
ภารกิจไม่ขึ้น โอ้สามมาเล่น
There's a RTA in South Brixton.
เนี่ยไม่ขึ้นจริง ชน There is a TV van
There's a RTA in South East Brixton.
park somewhere in West มีทีวีนะฮะ แฮมเดนทาว โอ้โห ชื่อ ผมจะรู้ไหมเนี่ยไม่สอนไม่คือไงจะรู้ไหมเนี่ย แมปก็เปิดไม่ได้ โอ้สวยจริง ลองตายลองตายด้วย ยิงรถยิงรถยิงรถ ตาย ตาย บาวดิส ตาย เนี่ยไม่ mission fail แล้วเนี่ย โอเคครับจบ
We've got a ABH in North East Brixton.
ดีกว่า โอ้โห ภารกิจไม่ขึ้นนะ ช่างมัน ไม่รู้มันได้ทำอะไรอะ พอไม่มีดูไหมโอเควันนี้สั้น โอเคจบขอบคุณครับที่ติดตามชมครับเดี๋ยวต่อภาค2นะครับ เห็นนะดูโหขึ้นอย่างเร็ว เครดิตขึ้นอย่างเร็วอ่านไม่ทัน ดีด้วยเดี๋ยวคือเสียเวลาเดี๋ยวอันนี้เต็มอีกพื้นที่เต็มอีก ยังขี้เกียจอยู่ คือตอนนี้มีเวลาคำว่ามีเวลาทำอะไรก็ทำไปก่อน เนี่ย Mission Pack 2 London 1961 Expand Pack ก็คือขยายสำหรับ 1969 ไม่รู้ขยายอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค